สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว คือเก่า คือเก่า ตอนนี้กำลังเดินทางไประยองครับ ตอนนี้อยู่เส้นพนัสครับ เส้นพนัสหนองซาก ถนนเส้นนี้ที่รถสิบ่ติดครับ นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่า ชีวิตคือการเดินทาง แถวนี้ยังเป็นบ้านนอกอยู่ครับ เป็นบ้านนอก เป็นบ้านนอก เจริญอยู่ครับ ข้างทาง ข้างทางนี่สิเจริญอยู่ แต่ว่านอกนั้นก็สิเป็นทุ่งนาแน่ เนี่ยครับ บรรยากาศสองข้างทางสิประมาณนี้แหละครับ เส้นนี้สิลัดออกไปหัวกุญแจครับผม หัวกุญแจบ้านบึง หัวกุญแจบ้านบึง แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปบ่อวิน นี่แหละครับ ระยองไปพุ้นละครับ เส้นนี้ไปอำเภอแกลงก็ได้ครับ ไปถึงที่เป็นสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายไปอำเภอแกลง อำเภอแกลง ถนนหนทางเดี๋ยวนี้มัน ตัดเชื่อมต่อกันได้เบิดแล้วครับ บางคนอาจสิสงสัยว่า อันนี้นี่ไปหากันได้บ่ มันสิไกลบ่ เดี๋ยวนี้ มัน สิถามว่าไกลมันก็บ่เชิงหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ทางมันสะดวกครับ ทางมัน เราทางถนนทางมันดีพอ มันวิ่งได้สะดวกครับ เชื่อมต่อกันได้ง่าย มันก็ใช้ความเร็วได้ มันก็เลยโอเคครับ ถามว่าสะดวกบ่ ก็สะดวก ในความคิดของผมว่ามันสะดวกดีครับ ว่ามันสะดวกดี ปกตินี่ เฮาสิแล่นแต่ทางหลักๆ เลย ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปลงหั้นลงนี่จั่งซี้ อันนี้มันมีทางลัด มันมีทางที่แบบว่า ทางตรงเลยครับ บ่ต้องโค้งนะครับ มันก็ถือว่าโอเค ก่อนจะเป็นเลนสวน เดี๋ยวนี้มัน เป็นสี่เลนแล้วครับ ง่าย ง่ายแก่การเดินทาง สะดวกสบายขึ้น รวดเร็วขึ้น นี่ ไม่ต้องไป เจอปัญหารถติด เนี่ย นี่แหละครับ เราต้องเลือก มาเส้นนี้ อีกเส้นหนึ่งก็มาได้ครับคันสมมติว่าเรามาจาก สมมุติว่าเรามาจากหนองแคอย่างเงี้ยเราวิ่งมาขึ้นมอเตอร์เวย์ ก็วิ่งตรงยาวเลยสาย 9สาย 7เนี่ยมาลงบ้านบึงเลยก็ได้ แต่นี้เราไม่ต้อง เราก็วิ่งเลาะคลองมาเลย หนองแค เลาะคลอง13มาธัญญะมาลำลูกกามาหนองจอกออกมาสุวินทวงศ์เข้าฉะเชิงเทราออกเส้นหลัง มาทะลุบ้านพนัสนิคมเลย แย่ก็มาโผล่เส้นนี้แหละครับที่เราวิ่ง ก็จะวิ่งง่าย สองข้างทางก็จะปลูกอ้อยครับนี่เห็นไหมปลูกอ้อย ส่วนมากจะปลูกอ้อยกันครับ เป็นไร่เป็นสวน เห็นไหมครับซ้ายมือ จะเป็นอ้อย นี่ครับถนนหนทางดี นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องกรชุมแสงด้วยนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ